สวัสดีครับ เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตร และพี่น้องผู้มีความก้าวหน้าที่คิดแล้วทำลงมือทำด้วยผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน อยู่ที่สวนบ้านดารา หมู่ 3 บ้านตรอกนองตำบลตรอกนองอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มายังแปลงที่ปลูกทุเรียน แล้วเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่ทุเรียนอายุได้ 1 ปี ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็นระยะเวลา 4 ปี ขนาดนี้ผลผลิตหรือผลทุเรียนนั้นได้ออกมางอกงามเป็นอย่างดี เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับนี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
่ครับผมขออนุญาต
ค่ะ
ขอทราบนามสักนิดหนึ่งครับว่าชื่ออะไรยังไงครับผม
ครับ ครับ ผมชื่อคุณเองกวงแซ่คังครับ
ครับ
ครับชื่อเล่นก็ชื่อแดงครับ
และด้านข้างล่ะครับผม
ค่ะชื่อดารารัตน์ค่ะแซ่คังค่ะชื่อโอค่ะ
ลูกสาว
อ๋อ
ค่ะ
ที่ว่าสวนบ้านดารานี่คือ
ค่ะ
ชื่อสวนของดารารัตน์นี่เองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เราปลูกเนี่ยเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันหมอนทองครับ
จำนวนสักกี่ต้นกี่ไร่กันครับ
แปลงนี้ล็อกนี้อยู่ประมาณ 400 ต้นฮะ อายุ 4 ปีครับ
แล้วเฮียแดงรู้จักคู่หูมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมรู้จักจากเริ่มปลูกทุเรียนแปลงนี้ได้อายุได้เริ่มได้ปี
ตอนนั้นพอรู้จักเนี่ยใครมาบอกครับ
ก็ผ่านทาง YouTube ครับแล้วก็ติดต่อคุณครูแม็ก
อ๋อ ตอนนั้นที่เราดูจาก YouTube น่ะแล้วเรามั่นใจยังไงอย่างไรครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคู่หู
ก็ยังไม่มั่นใจก็มาทดลองดู แล้วก็ไปดูสวนที่เขาใช้
ครับ
ประมาณสัก 4-5 เดือนได้มั้ง แล้วก็ประมาณเราก็สั่งมา
ใครเป็นคนที่เรียกว่ามาบอกวิธีการใช้อะไรให้กับเราครับ
ก็ครูแม็กท่านแนะนำ
แนะนำทุกอย่างเลย
ครับ ครับ แล้วก็คุณเจี๊ยบด้วย
อ๋อ คุณเจี๊ยบด้วย
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณโอได้บอกคุณพ่อยังไงตอนนั้นน่ะตอนที่คุณพ่อ
ตอนนั้นเหรอคะก็เราก็ไม่แน่ใจเนาะแต่เราก็เชื่อมั่นในพ่ออะค่ะพ่อก็ศึกษา
ครับ
อืม
อยู่แล้วก็อยากจะทดลองใช้ดู ก็เลยลองใช้ดูค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับถามนิดนึงว่าตอนทุเรียนที่1 ปีนั้นน่ะ เราก็บำรุงดูแลยังไงครับ
ก็ดูแลก็ซื้อใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามร้านเกษตรทั่วไปมาใช้
อืม
ครับ
ครับ มันก็มีเริ่มมีเน่ามั่ง มีเป็นกาแฟมั่งอะไรเงี้ย
อืม
เริ่มมีแผล
กาแฟมันคือยังไงครับ
เป็นน้ำเยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเรียกกาแฟ
ครับ
อ๋อ
ครับครับ
อันนี้หมายถึงปีแรกเลยเห
เป็นกาแฟ
ปีแรกเริ่มมีแล้วฮะเริ่มมี
รอ อ๋อที่เป็นปีแรกเลย
ครับครับมีบางต้นนะฮะ
ครับ
ไม่เป็นทุกต้นจะมี
อ๋อ อ๋อ
อย่าง400กว่าต้นก็จะมีสัก5ต้นอะไรเงี้ย6ต้นอะไรเงี้ยให้เราเห็น
ค่ะ
แล้วพอหลังจากเจอคู่หูแล้ว
เราไม่ต้องทำแล้วเราพ่นเลย
ในปีที่เริ่มปีที่2ถูกไหมครับ
ครับ
อืม
เริ่ม
พอใช้ปีแรกเรา ก็เห็นแผลแห้งเลยฉีดไป 3-4 ครั้งก็เห็นแล้วแผลมันเริ่มแห้งขึ้น
อืม
ครับ
อืม
โดยเราไม่ต้องไปขูดไปทำอะไร
ตอนนั้นเราใช้วิธีการผสมอัตราส่วนอย่างไรครับคู่หู
ผมก็ใช้ปกตินะต่อหนึ่ง ชุดต่อ 1,000 ลิตรเหมือนเดิมพ่นใบกับพ่นต้นไปในตัวแล้วก็พ่นลงดิน
พันลิตร ลงดินด้วย
ครับ
400ต้นนี้เราใช้เท่าไหร่ครับ จำนวน
ช่วง แรกๆก็ใช้ไม่เท่าไหร่ประมาณสัก1,000 ลิตรเอง
อ๋อพันลิตรทั้งสวนเลย
อ๋อ
ครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ต้องใช้ประมาณ 4,000 ลิตร
4,000 ลิตร
ครับต่อครั้ง
ใน ช่วงหลังนี่นะ
เฉพาะแปลงนี้
ครั้งแรกที่เราพ่นกี่วันเราถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็มองเห็นชัดแล้ว
ว่าแผลแห้งเลย
ครับ
และเราพ่นห่างกันระยะเวลาห่างกันเท่าไหร่ครับ
ผมก็พ่น10
ในปีที่2
วันครั้ง10 วันครั้ง
10 วันครั้ง
ครับ
10 วันครั้ง
ครับ
มาตลอดระยะเวลา
ฮะ
3 ปีเลยไหมครับ
ครับ
อืมใช้ต่อ
พอช่วงไม่มีลูกเราก็ห่างหน่อย15 วันครั้ง
อ๋อ
ไม่เคยขาดเลยไม่เคยก็ใส่เครื่องยาฆ่าแมลงบวกไว้แค่อย่างเดียว
มียาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ยาลาก็ไม่เคยใช้
ยาลาไม่ใช้
ไม่เคยใช้เลย
โอ้โห
มันจะมีพวกเพี้ยกระโดดนะเพี้ยไฟไรแดงเนี้ย
อืม
โอ้เพี้ยกระโดดเพี้ยไฟไรแดง
แต่ถ้าเราฉีดไปเรื่อยๆประจำอยู่ประจำทุก10 วันครั้งเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นถ้าได้7 วันครั้งผมว่าโอเค work เลยมีแน่
แล้วได้เห็นตามที่คุณพ่อพูดไหมครับ
อืมค่ะใช่เพราะพอฉีดเสร็จจะเห็นเลยว่าใบมันมัน เออเห็นชัดเลยอะค่ะเป็น
อืม
เหรอครับ
คือน้องอ๋อ
เงาเป็นมัน
ดูแลด้วย
ใบเงา
ค่ะส่วนใหญ่หนูก็จะเดินดูอะไรเงี้ยค่ะแต่คุณพ่อเขา
ดำหนา
อ๋อ
จะลงรายละเอียดคนงานว่าต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมก่อนหน้าที่จะใช้ใบมันเป็นยังไงอะคะในส่วนของใบ
ใบมันก็ไม่ได้เงามันอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ดูแบบ
ครับ
มันเขียวมันเหลืองแค่ไหนยังไง
ลื่นอย่างเงี้ยเออ
มันก็ดำมันก็ดำไม่ดำไม่
มันก็ดำ
แต่
เข้ม
ค่ะแต่มันไม่
ไม่เงา
ครับ
เงาอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ที่เราสังเกตชัดเลย
ใช่ใช่
เพราะเราไม่ได้ใช้ยาเคลือบมันเงาโดยธรรมชาติของเขา
อ๋อ
ถ้าเหมือนกับเราใช้ยาเคลือบอย่างเงี้ยเงาคล้ายๆเหมือนเราใส่ยาเคลือบแต่อันนี้เราไม่ต้องใส่ยาเคลือบ
อ๋อ
ปีนี้ที่เรามาเยี่ยมเนี่ยเป็นผลผลิต
ปีแรก
ปีแรก
ปีแรกเลยค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่งไว้ลูกปีแรก
ไว้ลูกปีแรก
ครับ
ค่ะ
มันออกลูกครั้งแรกนั้นเมื่อไหร่ครับ
ประมาณเข้า3 ปีฝ่าเก็บ4 ปี
3 ปีกว่ากับ 4ปี
ค่ะ
ก็เริ่มไว้ดอกฮะ
กำเริ่มไว้ดอก
พอเริ่มมีผลผิดก็เข้าอายุเข้า4 ปี
4 ปี
ครับ
อ๋อพอ3 ปีแรก3 ปีกว่าๆ
ฮะใกล้ๆ
เริ่มมีดอก
3 ปี 10 เดือนอะไรเงี้ยฮะ
3 ปี 10 เดือนมีดอกแล้ว
ครับ
นี่ก็ไว้มา
ครับ
จนเห็นผลผลิตนี่
ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมถามนิดนึงมีเชื้อโรคอะไรบ้างครับใน3 ปีที่ผ่านมา
เชื้อโรคไม่มีนะลาในลูกก็ไม่มี
เหรอ
อาจจะมีลาที่ใบมั่งเพราะเราไม่เคยบวกยาลาเลย
อืม
อาจจะมีลาสนิมเข้ามามั่งลาน้ำค้างอะครับ
อ๋อ
ตอนช่วงน้ำค้างแรงๆเพี้ยนอาสารมั่งเข้ามานิดหน่อยครับต้องมีมั่งใบฮะเราจะให้
อ๋อ เพียงอาสารบ้าง
perfect ทั้งต้นไม่ได้ฮะอาจจะมี
ใช่
อ๋อ
เสียหายมานิดหน่อยอย่าไปสนใจเขา
100% ไม่ได้ อือฮึ
ขอให้เขาปรุงอาหารเราได้พอ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ใบดำใบเงาโอเค
อ๋อ
ครับ
ก็คือเขาไม่มีผลกับเนื้อทุเรียนไม่มีผลกับลูกไม่มีผลเลยเลยอ๋อก็ยังสวยยังดีเหมือนเดิม
ครับไม่มีฮะไม่มีฮะ ครับ
แต่ละต้นเนี่ยเรา400ต้นเนี่ยให้ผลผลิตในปีแรกเนี่ย กี่ต้นครับ
อืม
ผมไว้เลือกต้นใหญ่ๆไว้อะครับต้นหนึ่งต้นเล็กๆเราก็ยังไม่ไว้เกือบ200ต้นฮะที่ไว้
200 ต้น
ครับ
โอ้โหครึ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับ 400 ต้น
ครับเกือบกับ ฮะเดี๋ยวเกือบครึ่งฮะ
ต้นหนึ่งสักกี่ลูกครับเฉลี่ยให้ผมดูสักหน่อยครับ
ผมไว้ประมาณ20ลูกฮะ
ต่อต้น
ฮะ
อันนี้คือแต่งออกเลย
ต่อต้น ครับแต่งไว้ขาดเลย20ต้น 20ลูก
อ๋อ อ๋อ 20 ลูก
ครับเรายังไม่กล้าไว้เยอะกลัวเขาจะโทรมนะฮะ
คือเราก็ต้อง ปีแรกด้วยนะครับ
ครับปีแรกครับ
ค่ะ
ปีแรกด้วย
แล้ว 20 ลูกนี่คือก็ยังเหลือครบใช่ไหมคะเหลือครบ
ทีนี้เรารู้แล้วว่า เวลานี้20ลูกมันน้อยไป
อ้าว
ต้นเขายังรับได้ประมาณ30ลูกสบาย
<chuckles>
ผมถามเจ้าของสวนดีกว่าครับพี่โอครับ
ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
พี่โอครับจริงไหมครับที่คุณพ่อว่า
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
มันยังไงครับ
คืออาหารมันสมบูรณ์มากไงคะ
หามาก
ลูกเราก็ใหญ่มาก
ใช่
อ๋อ
จริงๆแล้วหนูว่า
คือว่าถ้าไว้
น่าจะแต่ 30-40เอาไว้ได้เลยค่ะ
อ่าอ่า
ครับ
ต้นมันสาวคุณพ่อก็กลัวว่ามันจะโทรมก็เลย
ครับ
ค่ะ
อยากจะไม่ต้องไว้เยอะมาก
ครับ
ที่บอกว่าลูกต้นสามารถรับได้30หรือ40ก็ตามเนี่ยค่ะหมายถึงพอเราไว้20ลูกเนี่ยเราดูใบเราดูต้น
ครับ
ครับครับอาหารเขาเหลืออาหารเขาเหลือ
แล้วเราจะรู้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
เลยฮะ
ว่าอ๋ออาหารเขายัง
เออ
ครับ
พอ
ใช่
เขาเหลือฮะเขาเหลือเลยครับ
ยังจะเลี้ยงได้อีก คือถ้าอาหารไม่พอเขาจะแสดงยังไงคะ
ครับเขาก็แสดงการ
อ่า
ลูกไม่โตฮะลูกไม่โตแล้วก็ลูกก็เสมอเสมอกันแล้วก็ใบก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อนี่คือแสดงว่าอาหารเขาขาดละอาหารไม่พอแต่นี่คือยังเหลือเฟือเลยใบยัง
ครับ ครับครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ยัง
ครับ
อ๋อ
มันยังดำยังเงาอยู่
ครับ
ครับ
ค่ะเวลาเปิดตาดอกเนี่ย มันอายุเขาสมบูรณ์แล้วเขาออกมาเองหรือว่าเราต้องเปิดตาดอกไหม
เปิดตาดอกประมาณ3ครั้งผม
ใช้อะไรเปิดอะคะ
ก็ใช้เวอร์แพนตัวนี้เข้มความเข้มข้นคือเราใช้ชุดหนึ่ง1,000 ลิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็เหลือว่า500 ลิตร
เหลือ 500ต่อหนึ่งชุด
ต่อชุด ครับ
ก็เข้มข้นมากกว่าเดิม
ครับ อีกเท่าตัว
อ๋ออีกเท่าตัว
แล้วก็ฉีดตามกิ่งใต้กิ่งแล้วก็ฉีดต้นด้วยฉีดใบด้วย
อ๋อฉีดใบด้วยฉีดต้นด้วยแล้วก็ใต้กิ่งด้วยอ๋อแล้วเขาก็หมายถึงต้องบวกอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
ครับ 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 ไม่ได้บวกเลย
โหพี่แดงไม่บวกเลย
โดดๆเลยครับ
มั่นใจ <laughs> มั่นใจมากเลยนะแต่ว่าเปิดประมาณ3
ครับ
ครั้ง
3 ครั้ง
โอ้พอใช้ผลิตภัณฑ์ดีแล้วผลผลิตก็เจริญงอกงาม
อ๋อ
ครับ
ตามใจที่เราปรารถนาถูกไหมครับ
คือ แล้ว400ต้นไม่มีป่วยสักต้น
เหรอครับ
อืม
ไม่มีที่ถ่ายทำเดี๋ยวส่งไปที่โคนได้เลยไม่มีแผลไม่
อืม
อ่า
มีการขูดทาสี
ใช่
อืม
ทาอะไรเลย
สิ่งที่เราใช้มาตลอดระยะเวลา3 ปีเนี่ยนะครับ3 ปีที่เจอกับคู่หูเนี่ย
ครับ
เคยไปเทียบกับเพื่อนฝูงไหมครับที่เขามีต้นทุเรียนเท่ากับเราเนี่ย400 ต้นเท่ากับเราหรือว่าเท่ากับเราเนี่ยจำนวนที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มเคมี
เคมีใช่ไหมฮะ
ครับเขาจะใช้ต้นทุนสักเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนสูงกว่าเราแน่นอน
ต่อปี ครับ
อืม
อืม
ครับ เพราะของเราในต้นทุนไม่ถึงบาทต่อลิตร
ต่อลิตร
อืมต่อลิตร
ครับ
ของเขาเนี่ย
อ๋อ
ของเขาต้องมี2 บาทฝ่าขึ้นไป
ไม่ถึงบาทนี่รวมของเรากับยาฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อรวมแล้วรวมหมดแล้วไม่ถึงบาท
ใช่รวมแล้วรวมแล้ว
โอ้โหปีนี้200 ต้น
ค่ะ
แต่ต้นละประมาณสัก
ลูกหนึ่ง 5 กิโล
20
20 ลูก
ครับ
ลูกต้นละ100 กิโล
ลูกละกี่กิโลครับ
ก็ต้นประมาณ200โล
หลอก200โล
ต้นละ 200 โล
ครับ
อ๋อ
และปัจจุบันนี้เขาซื้อทุเรียนกันเท่าไหร่ครับราคาต่อกิโล
ช่วงของเรานี่เหมาไป140
40,000
บาทครับ
โล
อาจารย์ 40,000
ต่อกิโล
ค่ะ
กิโล 200 ต้นต้นละ200กิโลก็40,000กิโล40,000กิโลก็คือ40ตัน
2 2 4 คูณ140 บาท
ตันละ 140,000ค่ะไม่เท่าไหร่เลยเนาะ
ต่อกิโล ก็เอาแค่นั้นครับพอมีผลนี่เราใช้เวอร์แพนยังไงครับ
ตอนช่วงมีผลเราใช้7 วันครั้งอัตราส่วนก็พัน ชุดหนึ่งต่อพันช่วงนี้ลูกมันโตแล้วเราก็เป็น10
ไปเรื่อยๆ
วันครั้ง
10 วันครั้ง
ครับ
แล้วเราจะพ่นไปถึงขนาดไหนครับ
ผมก็พ่นไปจนเก็บเกี่ยวเสร็จก็พ่นต่อไปอีก
ได้บอกใครบ้างไหมครับมีคนเข้ามาดูบ้างไหมครับ
ก็มีฮะมีพวกมาดูก็แนะนำเขา
ตอนแรกเขาเชื่อไหม
ตอนแรกผมไม่กล้าพูดเพราะผมยังไม่มีผลผิดให้เขาเห็นนะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เราก็เพียงแต่คุยเกินๆให้มาดูว่ามันไม่มีป่วยนะ
ครับ
อืม
ต้นไม้แข็งแรงมีภูมิต้านทานดี
ครับ
อืม
ครับ ตรงถ้าเราปลูกทุเรียนเนี่ย เป็นชาวเกษตรกรด้วยกันเนี่ยถ้าเราปลูกทุเรียนเนี่ยแล้วต้นทุเรียนเราไม่ป่วยเนี่ย ก็สุดยอดแล้ว
อื
อืม
ม
ครับปัญหาตรงนี้ก็น้อยลง
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็น้อยลง
ครับ
ครับ
ก็มีเพื่อนพาเพื่อนมาดูค่ะ
ครับ
ค่ะก็ต้องให้เขาเห็นต้นไม้ของเราก่อนเนาะเขาถึงจะกล้าค่ะ
ครับ
ใช่
กล้าใช้ <laughs> เขา
อ๋อ
ต้องให
ก็ทดลอง้ใช้
ต้นไม้มันฟ้อง
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
บางทีเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
นะครับ
ค่ะ
เออ
เขาไปฟ้องกันเอง
ดูผลเขาก็ดูผลลัพธ์แล้วเขาก็ตัดสินใจซื้อค่ะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
จริงเลยนะครับ
ตอนนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อคือตอนที่ลูกยังเล็ก
ครับ ครับ
ครับ
แล้วมันจะมีการรัดอ่อน
ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะที่นี่
เราส่งเลยฮะ ส่งไปเลยครับรัดอ่อนนี้เราฉีดส่งไปเลย
อ่า เข้มข้น เหรอคะเป็น
ปกติฮะไม่ได้เข้มข้นเลย
ปกติเลย ระยะเวลา
ก็7 วันครั้ง
อ๋อ 7
ครับ
อ๋อ
วันก็คือเร่งเลยเวลา
7 วันครั้ง ครับเขาจะไม่ร่วงครับยอดถึง 2-3 ใบอย่างนี้ไม่มีผลอะไรฮะถ้านอกจากถ้าผัดใบโอเค
อืม อ๋อค่ะ
ครับอาหารเขาจะไม่สมบูรณ์
ก็มี ก็คือยังสามารถเลี้ยงได้อยู่
เพราะของเราจะมีใบดำใบเขียวอยู่ตลอดเวลาต้นไม้ใบมันหนาไง
อ๋อ ค่ะ
ใบมันสมบูรณ์มันก็ภูมิต้านทานก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ทั้งเจ้าของสวนนะครับคือนะครับสวนบ้านดาราที่คุณโอซึ่งเป็นเจ้าของสวนตัวจริงนะครับ
ครับ
ส่วน
เป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้าง <laughs> พูดซะผมเนี่ยน้อยใจแทนนะครับ
ครับ
และคุณพ่อนะครับหรือเฮียแดงของเราเนี่ยนะครับที่รู้จักกันดี ในที่แห่งนี้นะครับคุณโอครับ
ค่ะ
เราอยากจะบอก คนที่เป็นเกษตรกรยุคใหม่ ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อย่างไรช่วยบอกเขาสักนิดนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วสมัยนี้ก็ต้องแบบศึกษานะคะดู YouTube ศึกษาสวนที่เขามี ผลผลิตที่ดูแล้วมันไม่มีโรคอะค่ะแล้วต้นไม้ที่แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเราก็ต้องเปิดเนาะเปิดแล้วก็ศึกษาค่ะแล้วต้องทดลองใช้เนาะ
ครับ โอ้โห
คือการทำเกษตรเนี่ยเราพยายามต้องพยายามและศึกษา อันไหนเราต้องมีเรียนรู้ใหม่ๆมันจะมีต่อไปนี้มันจะมีตัวยาใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อย แล้วมีงานทดลองมาอยู่เรื่อยเราก็ต้องยอมรับว่า ความเป็นจริงเวลานี้อะไรมันเกิดขึ้น ฮะเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ต้องเปิดความรู้มีความรู้ก็บอกกันต่อเราไปครับอย่าไปเก็บไว้คนเดียวเราจะได้แก้ปัญหาถูกว่าอะไรมันเกิดขึ้นเราพยายามลดต้นทุนฮะลดต้นทุนได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ
ผมขอถามพ่ออีกนิดนึง
ครับ
ปุ๋ยทางดินเราได้ใช้ไหม
ใช่ฮะผมแปลงนี้ใช้เคมีอยู่
ครับ
คือปุ๋ยของหญิงเกษตรเนี่ยยังไม่มา
ยังไม่มา
เราก็ใช้เคมีอยู่แต่ตอนนี้ได้มาเราก็เริ่มใช้อะ
เคมี งั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลอีกว่าหลังจากใช้เวอร์แพนคอร์ซานคู่หูมหัศจรรย์แล้ว และหญิงเกษตรร่วมกันเนี่ย ปีหน้าผลผลิตจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันต่อครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรหญิงเกษตรและคุณพ่อแดงนะครับแล้วก็น้องโอนะครับเจ้าของสวนดาราเนี่ยนะครับก็จะขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าจะมาติดตามเพิ่มเติมว่าหลังจากใช้ควบคู่กันทั้งหญิงเกษตรคู่หูมหัศจรรย์แล้ว ผลผลิตที่นี่จาก200ต้นที่เก็บไว้จะมีเท่าไหร่เป็นอย่างไรติดตามกันต่อครับวันนี้เราทั้ง4ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าพัน
เวอร์แพน
ใช้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
รวย
ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้